สวัสดีครับผมวันนี้ครับผมวันนี้ผมเดียร์Manosukนะครับผม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดู ทุ่งนานะครับผมแล้วตากข้าวนะครับผมแล้วไปดู คอกหมูนะครับผมคอกหมูนะครับผม ไปดูคอกหมูนะครับผม ผมจะพาท่านผู้ชม ไปดูกันเลยครับผมไปดูหมูนะครับผมไปดูหมูและการตากข้าวนะครับผม ครับตากข้าวนะครับผม ก็เป็นให้ไหนานะครับผม ก็พาท่านผู้ชมไปดูกันเลยนะครับผม พาไปดูกันเลยนะครับผม ก็นะครับผม นี่ครับทุ่งนาครับผมนี่ครับผมทุ่งนา นี่ครับทุ่งนานะครับผม เป็นบรรยากาศทุ่งนานะครับผม บรรยากาศบ้านๆ ก็ ไปดู ที่ตากข้าวกันเลยนะครับผมไปดูที่ตากข้าวกันนะครับผม ก็ไปดูกันเลยนะครับผม นี่ครับท่านผู้ชมที่ตากข้าวนะครับผม จะพาดูรอบๆนะครับผมพาดูรอบๆดูที่ตากข้าวนะครับผม นี่นะครับผมที่ตากข้าว มาดูที่ตากข้าวนะครับผม นี่นะครับที่ตากข้าวนะครับผม กล้อง ก็คมชัดดีนะครับผม ที่ตากข้าวนะครับผม มีแต่ตอกหญ้านะครับผม ที่ตากข้าว ก็เป็นกระสอบข้าวนะครับผมกระสอบข้าว นี่นะครับผม มาดูที่ตากข้าวนะครับผม นี่นะครับที่ตากข้าว หมูนะครับผม หมูแล้วก็เป็ดนะครับผม <laughs> ผมก็จะซูมไปใกล้ๆนะครับผมไม่กล้าเดินไปเดี๋ยวหมูตื่นหมดนะครับผมเพื่อนผมเองนะครับผม นี่ครับซูมไปใกล้ๆนะครับผม มีการกระดิกหางด้วยนะครับผมกระดิกหางต้อนรับเพื่อนนะครับผม <laughs> ต้อนรับเพื่อนนะครับผม ไม่กล้าพาไปดูใกล้ๆนะครับผมเดี๋ยว เพื่อนผมตื่นนะครับผม <laughs> นี่นะครับทุกคน นี่นะทุกคนก็เป็นทุ่งนาครับผม ผมไม่กล้าเดินไปนะครับผม กลัวตกสายครับผมผมก็จะซูมกล้องไปให้ดูนะครับผม นี่นะครับผมซูมกล้องไปให้ดูนะครับผม ก็เป็นไงบ้างทุกคน ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกด Like กดติดตาม กด sub ให้ผมด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็สวัสดีครับผม